สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ในป่าอีกแล้วนะครับอาจารย์เช้า Channel พาท่านมาเที่ยวป่าเอิญว่าหลงเข้ามาในป่าของต้นสมุนไพรที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับหมอชาวบ้านรู้จักกันดีครับที่เห็นอยู่นี้จะเป็นต้นใหญ่นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วครับต้นนี้แล้วก็ไม่ใช่เป็นต้นเท่านั้นนะครับเป็นป่าเลยนะครับเป็นป่าเลยผมก็ดูอยู่นานหลายรอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้นเขาใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างดูยากนะครับแต่ก็ดูใบแล้วดูต้นแล้วนะครับแล้วก็ดูผลด้วยครับนะดูผลหรือว่าอาจจะเรียกว่าฝักเขาก็ได้ครับก็น่าจะฟันธงได้ว่านี่คือต้นส้มป่อยป่าส้มป่อยโบราณนะครับที่เราตอนพักหลังนี้เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วแต่ว่าก็เป็นสมุนไพรมาตั้งแต่โบราณนะครับดูสิครับใหญ่มากครับเป็นป่าใหญ่ต้นใหญ่มากครับปกติต้นส้มป่อยนี่ก็ประมาณสัก6 เมตรนะครับ6 เมตร8 เมตรนะก็ไม่น่าจะเกิน10 เมตรแต่ว่าวันนี้เราเจอต้นที่ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เป็นดงป่าใหญ่สลับหลากสีเลยทีเดียวนะครับผมก็เนี่ยครับเราดูต้นเล็กเป็นสีน้ำตาลต้นใหญ่ต้นโตต้นนี้เนี่ยกำลังหนุ่มนะกำลังงามเลยนะครับนี่คือต้นส้มป่อยครับส้มป่อยนี่ถือว่าเป็นพืชมงคลเป็นยาแพทย์แผนโบราณหมอชาวบ้านใช้กันนี่เราเห็นฝักเขาด้วยนะฮะแต่ว่าฝักยังอ่อนครับเป็นสีเขียวอยู่นะฮะเดี๋ยวลองจับมาดูที่จะจับถึงไหมได้ครับมีสองมือ <laughs> มือหนึ่งก็ถือกล้องอยู่เอาลองดูครับนี่ครับนี่ครับ <coughs> ฝักครับเราจะเห็นฝักนะครับเห็นใบเห็นฝักเห็นต้นนะครับเห็นใบเห็นฝักเห็นต้นแล้วเราก็อันนี้ยังอ่อนอยู่ครับยังไม่แสดงชัดเจนเต็มที่แต่ก็อยู่ในรูปลักษณ์ของ ผลหรือฝักของส้มป่อยนะครับนะยังสีเขียวอยู่นะครับเมล็ดยังโตแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นป่าที่รกร้างแล้วก็ถ้าจะว่าอุดมสมบูรณ์ก็ยังไม่ใช่นะเพราะฉะนั้น ฝักเขาก็จะมีความแตกต่างไปอีกนิดหนึ่งแต่ก็ดูเป็นฝักส้มป่อยนะครับเอาละครับนี่แหละครับคือลักษณะส้มป่อยนะเราลองไปดูว่าเขามีสรรพคุณอะไรบ้างสรรพคุณเยอะมากนะครับส้มป่อยเนี่ยลองดูว่าผมจะอ่านหมดไหมนะครับใบของส้มป่อยนะครับมีรสเปรี้ยวฝาดเล็กน้อยนะครับใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาฟอกโลหิตหรือยาฟอกเลือดได้อันนี้ใบส้มป่อยนะครับดอกมีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุในร่างกายดอกส้มป่อยนะฮะช่วงนี้เลยฤดูกาลดอกจนเราเห็นฝักเขาแล้วนะครับเปลือกฝักนะฮะมีรสเปรี้ยวเผ็ดมีสรรพคุณช่วยทำให้เจริญอาหารเนี่ยฝักเนี่ยครับเอาไปทำยาได้นะครับทำให้เจริญอาหารได้ถึงแม้ฝักสดๆเนี่ยแหละครับถึงจะมีรสเปรี้ยวนะครับเปลือกต้นนะเมื่อกี้นี้เปลือกฝักนะฮะตอนนี้เปลือกต้นเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาแก้กระษัยนะครับนะอันนี้เปลือกของต้นส้มป่อยเนี่ยเป็นยาแก้กระษัย ช่วยแก้ซางเด็กได้นะครับดอกของส้มป่อยเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาลดไขมันลดความอ้วนลดน้ำหนักโดยใช้ดอกประมาณ1กำมือนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มเช้าและเย็นนะฮะดื่มเช้าและเย็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกนะเราต้องมาฤดูการดอกเก็บดอกไปใช้ได้แม่ลดความอ้วนลดน้ำหนักได้เนี่ยแสดงว่าเป็นยาระบายแน่นอนลดไขมันให้ด้วยดีมากนะครับใบใช้เป็นยาแก้โรคตาครับนะส่วนต้นเนี่ยใช้เป็นยาแก้โรคตาแดงนะครับก็คือว่าใช้แก้โรคตาได้นะฮะส้มป่อยต้นมีรสเปรี้ยวฝาดมีสรรพคุณเป็นยาแก้ตาพิการบำรุงตาได้ด้วยนะครับรากของส้มป่อยนะฮะต้นนี้ต้นใหญ่เดี๋ยวดูรากจะใหญ่มากเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องตัดไปปลายรากนะไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับรากมีรสขมใช้เป็นยาแก้ไข้นะครับนะรสขมเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาแก้ไข้ดับร้อนดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้นะครับฝักของเขาที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้จับสั่นครับไข้มาลาเรียครับใช้ส้มป่อยเนี่ยครับส้มป่อยจริงๆเขาเป็นพืชป่านะตรงนี้ก็เป็นป่าครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่ที่รอวันเข้ามาถากถางไถแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่อยู่กลางเมืองแล้วตอนนี้เป็นป่าที่อยู่กลางเมืองแล้วนะครับต้นและรากของส้มป่อยเนี่ยนำมาต้มกับแก่นขนุนแก่นคนทาชิงช้าชาลีน้ำนองเปลือกมะเดื่อเท้ายายม่อมหัวย่านางแล้วก็หญ้าเข็ดม่อนนะครับใช้เป็นยาแก้ไข้ในแล้วก็อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยก็ช่วยได้นะครับฝักและก็เปลือกฝักสรรพคุณเป็นยาแก้ไอนะครับนะด้วยการใช้ฝักเนี่ยนำมาปิ้งให้เหลืองแล้วก็ชงกับน้ำจิบเป็นยาอันนี้แก้ไอได้นะฝักส้มป่อยนะอันนี้ก็เป็นสรรพคุณของ ยาแผนโบราณนะฮะหมอชาวบ้านนะครับถึงจะรู้วิธีเอามาใช้นะครับส่วนคนทั่วไปก็จะรู้จักแต่เอาใบเขา เอาไป ให้พระพรมน้ำมนต์เวลาทำบุญมงคลอะไรทำนองนั้นนะครับใบของส้มป่อยจริงๆแล้วก็มีรสเปรี้ยวนะฮะมีรสเปรี้ยวอมฝาดเล็กน้อยนะครับใช้ต้ม ดื่มน้ำเนี่ยช่วยขับเสมหะช่วยละลายเสมหะได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสรรพคุณของส้มป่อยในเบื้องต้นระดับดีๆนะครับเป็นทั้งยาบำรุงธาตุด้วยเป็นรักษาโรคตารักษาตาได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีแก้ไอมีขับเสมหะแก้ไข้มาลาเรียนะครับอีกอันนึงครับฝักมีสรรพคุณช่วยแก้ริดสีดวงจมูกนะครับนะแต่ว่าฝักเนี่ยจะเอาไปแก้ริดสีดวงจมูกได้อย่างไรนะครับผมเคยเห็นคุณตาผมเขาเอาไปเผาไฟครับแล้วก็ให้ควันมันขึ้นมาแล้วก็คนที่เป็นไซนัสหรือเป็นริดสีดวงจมูกเนี่ยนะครับก็สูดเอาควันนั้นเข้าไป นะครับหรือว่าอมควันใช้สูบเนี่ยนะครับแล้วก็ปล่อยมาทางจมูกเนี่ยเหมือนกับยาที่แก้ไซนัสหรือว่าแก้ริดสีดวงจมูกทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือส้มป่อยนะฮะรากมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคลำไส้นะครับโดยเฉพาะลำไส้ใหญ่นะรากเนี่ยนะครับก็เอาไป ต้มกินเหมือนกันต้มกินน้ำนะครับนะใช้ต้มดื่มนะครับนอกจากจะดูแลลำไส้ใหญ่แล้วก็ยังช่วยแก้บิดแก้ท้องร่วงนะครับช่วยชำระเมือกในลำไส้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นสิ่งที่ไม่สะอาดอยู่ในลำไส้ใหญ่นะครับก็ถือว่ารากส้มป่อยนี่เป็นยาช่วยได้นะครับส่วนฝักของส้มป่อยนะมีรสเปรี้ยวนะเดี๋ยวผมจะชิมดูว่าเปรี้ยวจริงไหมนะครับใช้ต้มหรือใช้บดกินเป็นยาถ่ายได้นะครับเนี่ยไอ้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับเดี๋ยวจะต้องชิมดูสักลูกหนึ่งว่าเปรี้ยวขนาดไหนเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับนะอันนี้ก็เอาส้มป่อยเอาสรรพคุณมาให้ท่านดูนะครับส้มป่อยนี่ยังใช้ทำเป็นลูกประคบนะครับก็คือเอาใบของส้มป่อยเนี่ยไปตำๆแล้วก็ห่อผ้านะครับก็ทำเป็นลูกประคบได้นะครับดอกของส้มป่อยก็ยังใช้เป็นยาได้นะครับเพราะมีรสฝาดมันมีสรรพคุณเป็นยาแก้เส้นเอ็นพิการก็ทำให้เส้นเอ็นสมบูรณ์ได้นะดอกของส้มป่อยนะครับช่วยทำให้สตรีมีครรภ์นี่คลอดง่ายด้วยนะด้วยการใช้วิธีการใช้นะครับก็คือเอาฝักส้มป่อยประมาณ 3-7 ข้อนะแค่ 3-7 ข้อเองนะครับนำมาต้มกับน้ำอาบตอนเย็นนี่ไอ้ตรงเนี้ยที่เราใช้กันเมื่อสมัยก่อนนะคุณสุภาพสตรีเนี่ยหลังคลอดเนี่ยอาบน้ำส้มป่อยก็คือนี่แหละครับใช้ฝักของส้มป่อยนะครับประมาณ 3-7 ข้อเนี่ยนะครับเอามาต้มกับน้ำอาบหลังคลอดสัก 2-3 วันก่อนนะครับแต่ก็ไม่ให้อาบมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนหนักเข้าไปนะครับนี่คือข้อห้ามนะครับนอกจากนี้นะครับใบและก็ฝักส้มป่อยนี้ยังปรากฏอยู่ในตำรับยา รักษากลุ่มอาการทางเดินอาหารนะครับซึ่งได้แก่ตำรับยาถ่ายดีเกลือฝรั่งนะครับโดยเป็นตำรับยาที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรนานาชนิดได้แก่ใบส้มป่อยฝักส้มป่อยใบมะกาใบมะขามใบไผ่ป่าฝักคูนขี้เหล็กเถาวัลย์เปรียงรากขี้กาขาวรากขี้กาแดงรากตองแตกสมอไทยสมอดีงูหัวหอมและก็หญ้าไซนะครับซึ่งเป็นตำรับยาที่เขาบอกว่ามีสรรพคุณแก้อาการท้องผูกได้ชะงัดมากๆนะใครถ่าย ไม่ออกก็ต้องใช้ยาแต่ว่าต้องใช้ไปประกอบตัวยานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือใบส้มป่อยและก็ฝักส้มป่อยนะครับจะเห็นว่าส้มป่อยเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมากนะครับเกินกว่า30ข้อถ้าเรียงเป็นข้อๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้พามาเจอดงส้มป่อยนะฮะ โอ้ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้จะอยู่อีกนานไหมครับเพราะว่าเป็นที่ที่ ของชาวบ้านแล้วนะตอนนี้ก็อยู่หลังอบตนะครับเพราะนั้นก็หวังว่าจะอยู่ได้นานนะส้มป่อยนี่หายากด้วยนะครับเอาละครับวันนี้สรรพคุณส้มป่อยพวกเราเห็นกันแล้วนะครับว่ามีเยอะมากเพราะฉะนั้นนี่ท่านชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับส้มป่อยถือว่าเป็นพืชหรือว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์แล้วก็เคยอยู่ใกล้บ้านเราแต่ว่าตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์เช้าเพื่อเป็นกำลังใจให้นำสมุนไพรมาเสนอท่านในการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ